ให้นาบ่าวจะแด้เพิ่นบอกว่า <laughs> นะครับ บ่าวก็จะนอนฝันอยู่นี่แหละนะครับว่าผู้สาวเราอยู่ที่ไหนพอวอนนะครับก็ทักทายคุณเอสพรด้วยเด้อนะครับ แล้วก็คุณพรทิพย์ธรรมวงศ์สบายดีบ่าวตูนนะครับสบายดีไอตูนเนาะก็หยุดชดเชยวันจักรีนะครับเมื่อวันที่6ที่ผ่านมานะครับ ก็ยินดีนะครับต้อนรับสู่บ้านของบ่าวบางชัดเนาะเพิ่นอยู่แดนไกลนะครับต้องข้ามแม่น้ำโขง นะครับ ภาษาไทยเรียกแม่น้ำโขงภาษาลาวท่านบ่าวจะไปข้อความสุดท้ายนะครับ แล้วก็สาวน้องคงดีสบายดีเอื้อยบัววรพรหมวงศ์คนงามนะครับ คุณวงนะครับแล้วก็คุณวันเพ็ญเหล่าอุดจากยุโรปนะครับก็ทักทายสวัสดีค่ะ เพิ่นทักทายคุณน้องคงดีจากยูเอ สวัสดีค่ะบ่าวบ้านนาพาเพลินสวัสดีนะครับคุณธัญ ธรนะครับ เป็น เดียว กันกับบ่าวเป็นเพื่อนกันมาเกือบ20 ปีแล้วเรียนจบปริญญาตรีด้วยกันที่กรุงเทพมหานครด้วยนะครับเพราะว่าเรายังไม่มีโอกาสได้เจอกันเท่านั้นเองนะครับนั่นแหละคู่ว่าคู่ของบ่าวรู้สึกหายากยากพี่น้อง บ่าวบ้านนาเด้อนะครับ สาวพรบอกว่านะครับสบายดีทุกคนล้อมห้องเด้อนะครับทุกท่านยินดีค่ะนะครับ แล้วก็คุณพรทิพย์ธรรมวงศ์ก็ทักทายคุณน้องคงดีนะจ๊ะสวัสดีสาวน้องคนสุขก็ทักทายสบายดีบ่าวนะครับ ก็สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับสู่บ้านของบ่าวบ้านนาพาเพลินเด้อคุณธัญญะนะครับ แล้วก็ปีนี้รัฐบาลไทยก็ประกาศนะครับ มีวันหยุดอยู่ทั้งหมด5 วันติดกันเลยนะบ้านเรานี่แหละนะครับ มาอีกท่านหนึ่งนะครับคุณธัญธรนะครับนันทพงศ์นะครับเพิ่นบอกว่าเรายังไม่มีโอกาสได้เจอกันเท่านั้นเองนะครับนั่นแหละคู่ว่าคู่ของบ่าวรู้สึกหายากยากพี่น้อง ว่าแซ่บหลายจนเบิด2ถ้วย กินเบิด2ถ้วยนะครับ บ่าววงบอกว่าสบายดีบอกว่าสบายดีทุกคนล้อมห้องเด้อนะครับ คุณน้องคงดีนะครับนะสอกผู้สาวให้แน่เด้อสอกผู้สาวผู้สาวจนห้องไห้ว่ะพี่น้อง <laughs> บ่าวคุณวอนนะครับเพิ่นก็ทักทายคุณวงด้วยเด้อ ท่านอาจารย์ไอคุณแสนศักดิ์กลิ่นอำพันธ์นะครับอยู่ในนี้นะครับในห้องนี้มีจากแดนไกลทั้งหมดนะครับไม่เคยเจอหน้ากันนะครับแต่ไม่เคยเห็นตัวเป็นๆกันด้วยนะครับ ก็ไม่แน่เนาะบางครั้งคนเราเดิน สวนนี้ก็เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งนะครับ แล้วก็คุณวันเพ็ญเหล่าวุฒิบอกว่าทานแล้วค่ะไปเดินเล่น สวัสดีค่ะบ่าวบ้านนาพาเพลินสวัสดีนะครับคุณธัญ ธรนะครับ เพิ่นมาค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะโอ้ขอให้อร่อยอร่อยนะครับ แซ่บๆเด้อเมื่อกี้บ่าวบ้านนาก็ไปทานข้าวต้มเถาะแล้วก็วันนี้ก็ตรงกับวัน อาทิตย์ของ ประเทศไทยเนาะบ่าวบ้านนาออกอากาศอยู่ ท่าน อาจารย์ไอ้คุณแสนศักดิ์กลิ่นอำพันธ์นะครับอยู่ในนี้นะครับในห้องนี้มีจากแดนไกลทั้งหมดนะครับได้น้อยบางอย่างก็ได้พอปานกลางนะครับ เอื้อยวอนทานข้าวหรือยังคุณน้องสาวน้องคนสวยทานทายสวัสดีเจ้าของห้องและทุกคนล้อมห้องด้วยเด้อนะครับคุณสุภาพรแสนว่าสบายดีบ่าวบ้านนาพาเพลินสบายดีนั่นน่ะ <laughs> ต้องเขย่าก่อนดื่มใช่ไหม <laughs> คุณตูนนะครับเวียงว่าทักทายสบายดีเพิ่งตื่นนอนค่ะ โอ้เพิ่นอาจจะรัฐที่เพิ่นอยู่เนาะอาจจะเป็นตอนเช้าๆเนาะแต่บางรัฐนะครับตอนนี้นะ อยากล่อกินสีมืออยู่เด้อ มากพี่น้อง ข้าวเปียก ภาษาลาวเอิ้นข้าวเปียกภาษาไทยเอิ้นต้อนรับสู่สาวพรหน่อยเด้อเพิ่นมาจากแดนไกลนะครับ คุณไซสถานบอกว่า ครับบางวันก็นอนตื่นสวยนะครับ <laughs> คุณวันเพ็ญเหล่าโอ๊ตก็ทักทายสวัสดีค่ะ แล้วก็ทักทายสบายดีกันนะครับถ้าบ่าวบ้านนาอ่านข้อความไม่หมดนะครับหรืออ่านข้ามก็ต้องขออภัยด้วยเด้อถ้าอ่านไม่ยินดีต้อนรับนะครับยินดีที่ให้รู้จักนะคะคุณสุภาพรนะครับ คุณน้องคงดีก็มาจากแดนไกลทักทายคุณสุภาพรนะ บ่าวตูนว่าสบายดีเอ้ยวอนคนงามนะครับ แล้วก็บ่าววงก็ทักทายบ่าวหลังใจให้กันและกันนะครับก็ทักทายสบายดีในนี้มีแต่เพื่อนต่างบ้านต่างเมืองต่างแดนเยอะมากนะครับมีหลายทวีปคุณพงษาดีนะครับทักทายกันไว้เด้อนะครับเพื่อนๆอยู่ในนี้มาจากแดนไกลเยอะมากนะครับแล้วก็คุณน้องคงดีนะครับทักทายคุณธัญธรด้วยนะครับคุณน้องคงดีเนี่ยมาจาก USA นะครับร้อยสวัสดีครับนะครับเอสพรดิวนะครับเดี๋ยวนะ ก็สบายดีเอ้ยวอนนะครับคุณตุ่นก็บอกว่าขนาดไหนก็ได้เจอ ข้ามน้ำข้ามทะเลก็ยังได้เจอกันนะครับถ้ามันถึงเวลา แต่ถ้าไม่ถึงเวลาอยู่แม้กระทั่ง โอเคน่าจะอ่านคอมเมนต์ครบทุกท่านเนาะ ก็มาท่านข่าวเราบอนะครับ ก็ หลายๆท่านนะครับทุกท่านในนี้ทานขนาดไหนก็ได้เจอ ข้ามน้ำข้ามทะเลก็ยังได้เจอกันนะครับถ้ามันถึงเวลาแต่ถ้าไม่ถึงเวลาอยู่แม้กระทั่ง เดียวกันกับบ่าวเป็นเพื่อนกันมาเกือบ20 ปีแล้วเรียนจบปริญญาตรีด้วยกันที่กรุงเทพมหานครด้วยนะครับแล้วก็คุณวงทักทายคุณวันเพ็ญด้วยนะครับสวัสดีครับคุณวันเพ็ญแล้วก็สวัสดีครับคุณธัญธรนะครับบ้านเรานี่แหละนะครับ มาอีกท่านหนึ่งนะครับคุณธัญธรนะครับนันทพงศ์นะครับเพิ่นบอกว่าบ้านนาพาเพลินนะครับมาท่านแรกนะครับที่ทักทาย คุณวงซีทีวีนะครับหรือว่าน้องวงนะครับเพิ่นว่าทักทายสำหรับทุกท่านในนี้นะครับสู่รอยยิ้มอันแสนอบอุ่นนะครับ รอยยิ้มด้วยมิตรภาพที่ดีต่อกันนะครับเขาเรียกว่าโขงนะครับ ส่วนชิริเชษฐ์พงษ์รันมาจากทางจังหวัดสกลนครนะครับ โอ้วันนี้มาพี่น้องมาจากหลายแฝด <laughs> ฝาแฝดผมเองพี่ชายนะ <laughs> ว่าหน้าตาคือกันแต่ละแฝด <laughs> ฝาแฝดผมเองพี่ชายนะ <laughs> ว่าหน้าตาคือกันแต่ละลาวนะครับ มีสองอย่างที่บ่าวต้องได้กินหนึ่งเฝอ สองก๋วยจั๊บ หรือว่าสอง ก็ทักทายนะครับสบายดีสวัสดีกันเด้อนะครับ ในอนาคตนะครับให้เดินหน้าต่อไปนะครับ เดี๋ยวนะอ่านคอมเมนต์จบนี้ก็น่าจะลงเวทีนะครับ แล้วก็บ่าววงนะครับก็ทักทายคุณพงษาดีผายดาววงสบายดี นะครับเหลืออีก เอื้อยพรทิพย์ คุณตีบคำก็สบายดีบ่าววงนะครับแล้วก็เอื้อยปรมีสบายดีคุณบัววรพรหมวงศ์สบายดีน้องน้อยคนสวยเช่นส่วนคุณวันเพ็ญก็ทักทายคุณวรเช่นเดียวกันนะสวัสดีค่ะนะครับ มาอีกแล้วท่านล่าสุดนะครับคุณทวีปออสเตรเลียก็มีนะครับ เป็นไงบ้างเนาะทักทายทุกท่านทานข้าวหรือยังนะครับ ส่วน โอเคน่าจะอ่านคอมเมนต์ครบทุกท่านเนาะ ก็มาท่าน5 นาทีบ่าวบ้านนาก็ลงเวทีนะครับ ก็ทักทายอุ้ยไผ่เนาะสิมาเฮ็ดข้าวเปียกให้บ่าวกินเนาะคงดีก็บอกว่าสบายดีสาวบัวนะครับ ก็ทักทายสบายดีกันไว้นะครับ ว่าเรายังไม่มีโอกาสได้เจอกันเท่านั้นเองนะครับ นั่นแหละคู่ว่าคู่ของบ่าวรู้สึกหายากยากพี่น้อง สาวของบ่าวอาจจะอยู่ใกล้ ก็ได้ หรืออาจจะอยู่แดนไกลที่สุดก็ได้นะครับ หรืออาจจะอยู่มุม อยู่บนโลกใบด้วยกันนะครับ ถึงจะสร้างเป็นมิตรกันได้ แต่ปัจจุบันนี้สร้างมิตรด้วยทางโลกออนไลน์นะครับ อยู่ใกล้อยู่ไกลก็สามารถ เป็นทักทายสบายดี นะครับ คงแม่นนั่นแหละเนาะ แต่น่าจะบอกอ่านนะครับถ้าอ่านผิดขออภัย แต่ชื่อนี้ชื่อบัวแน่นอนนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ คุณบัวนะครับเพิ่นก็มาจากเรียกเตะชอบเตะฟุตบอลเข้าโกตัวเองนี่แหละ <laughs> แล้วก็ชัยสถานแดนงามเมืองหนาวเรินโดยสบายดียินดีต้อนรับสู่บ้านของน้องบ่าวเด้อเอื้อยวอนนะครับ แล้วก็คุณวอนเอพิว